สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินรายการที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้พบกับดิฉันอาจารย์นิตยาศรีบัวรมย์ค่ะ อาจารย์กลุ่มสาขาการพยาบาลเด็กคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสัญญาณของอาการขาดวิตามินค่ะ หลายๆท่านนะคะอาจจะคิดว่าการที่เรารับประทานอาหารเราอาจจะรับประทานอาหารเพียงพอหรือเปล่า หรือว่าเราจะมีวิธีการสังเกตตนเองอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเรามีอาการของการขาดวิตามินค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ชีวิตประจำวันของเราในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็จะเข้าสู่ยุคของการรีบเร่งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยอาหารที่รับประทานก็จะเป็นพวกอาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารแช่แข็งนะคะ อาหารเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้วิตามินแล้วก็คุณค่าทางโภชนาการของอาหารเนี่ยลดน้อยลงไปด้วยเรามาดูกันนะคะว่าวิตามินและผักผลไม้ที่เราควรรับประทานในแต่ละวันเนี่ยควรทานมากน้อยเพียงไร ปกติแล้วเนี่ยเราควรทานวิตามินเหล่านี้นะคะ หรือว่าผักผลไม้เนี่ยประมาณ 400 กรัมต่อวันค่ะ ก็จะประมาณ 4-6 ทัพพีต่อวันเลยนะคะ การทานวิตามินและผักอย่างเพียงพอเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงนะคะของการเกิดโรคหัวใจและก็การเกิดโรคมะเร็งค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยเริ่มมีการขาดวิตามินแล้ว เรามาดูวิธีการสังเกตกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ 1 อาการปวดกระดูกและข้อค่ะ อาการปวดกระดูกและข้อเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนนะคะว่าคุณกำลังขาดวิตามินดีค่ะ วิตามินดีมีความสำคัญอย่างไรนะคะ วิตามินดีเนี่ยมีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียมค่ะ ซึ่งแคลเซียมก็จะมีหน้าที่เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟันในร่างกายนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหากเราขาดวิตามินดีนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะกระดูกบางแล้วก็กระดูกพรุนในผู้สูงอายุได้ค่ะ เราจะมีการเสริมแคลเซียมอย่างไรบ้าง หรือว่าวิตามินดีอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยสามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 80% ค่ะ ซึ่งผิวหนังของเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์นะคะ จากการได้รับแสงแดดนะคะ หรือว่ารังสี UVB ค่ะ แล้วอีกประมาณ 20% เนี่ยร่างกายจะได้รับวิตามินดีจากการที่เรารับประทานอาหารนะคะ เช่น การรับประทานปลาแซลมอน ปลาทูน่านะคะ หรือว่าจะเป็นพวกน้ำมันตับปลาไข่แดงค่ะ กลุ่มนี้ก็จะมีวิตามินดีสูง มาดูอาการที่2นะคะ ซึ่งเป็นอาการของการขาดวิตามินค่ะ ก็คืออาการผมร่วงค่ะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะพบว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ผมร่วงเยอะจัง ผมร่วงผิดปกตินะคะ เรามาดูวิธีการสังเกตค่ะ ว่าทำไมมันถึงมีภาวะผมร่วงได้ จริงๆแล้วนะคะ อาการผมร่วงเนี่ยสามารถเกิดได้หลายสาเหตุนอกจากการขาดสารอาหาร เช่น ช่วงนี้เราอาจจะเครียดนะคะ หรือว่าเราอาจจะมีความเจ็บป่วยภายหลังการผ่าตัด หรือว่าภายหลังการคลอดบุตรพวกนี้นะคะ ก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ก็เกิดภาวะผมร่วงได้ หรืออาจจะเกิดภาวะการแพ้ยาสารเคมี การติดเชื้อก็ได้เช่นกันค่ะ รวมถึงการขาดสารอาหารนะคะ อาหารอะไรบ้างที่จะช่วยป้องกันและลดการเกิดผมร่วงนะคะ มีหลายอย่างเลยที่อาจารย์จะแนะนำนะคะ อันดับแรกเลยก็คือธาตุเหล็กค่ะ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยมีการขาดธาตุเหล็กก็จะทำให้เกิดอาการผมร่วงได้ ดังนั้นนะคะ การรับประทานธาตุเหล็กนะคะ ก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยมีการงอกใหม่แล้วก็หลุดร่วงได้ยากลงค่ะ อันดับต่อมาคือสังกะสีนะคะ สังกะสีก็จะเป็นมีส่วนในการสังเคราะห์โปรตีนนะคะ ก็จะช่วยในการงอกของเส้นผมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของกรดลิโนเลอิกนะคะ แล้วก็กรดซัลฟาริโนเลอิกนะคะ พวกนี้ก็จะมีช่วยในเรื่องของการงอกแล้วก็ความเงางามของเส้นผมค่ะ สำหรับวิตามิน B3 แล้วก็พวกไบโอตินนะคะ พวกนี้ก็จะมีประโยชน์นะคะ ในช่วยลดการเกิดผมร่วงได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะรับประทานอาหารเหล่านี้จากไหนนะคะ อย่างเช่นธาตุเหล็กนะคะ ก็จะอยู่ในพวกเครื่องในสัตว์นะคะ นม ตับ ไข่ เนื้อแดงนะคะ ก็จะมีธาตุเหล็กสูงรวมถึงสังกะสีด้วยนะคะ สำหรับกลุ่มของวิตามิน B นะคะ ก็จะอยู่ในพวกของนมธัญพืชนะคะ แล้วก็เป็นพวกถั่วแล้วก็เมล็ดพืชค่ะ สำหรับอาหารที่อุดมไปด้วยในกลุ่มของกรดลิโนเลอิกนะคะ ก็จะประกอบด้วยผักใบเขียว ถั่วนะคะ พวกโฮลแกรนน้ำมันพืชนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขาบอกว่ากรดซัลฟาริโนเลอิกนะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มของวอลนัท เมล็ดฟักทองนะคะ เมล็ดเจีย แล้วก็ถั่วเหลืองค่ะ การดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ ไม่ได้สำคัญแค่การรับประทานอาหารนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการใช้เคมีนะคะ สารเคมีไม่ว่าจะเป็นการใช้ความร้อน การยืด การย้อมผม การดัดผมเนี่ย พวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดผมร่วงได้ หากท่านมีอาการผมร่วงนะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการทำเคมีนะคะ ก็จะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้ค่ะ สัญญาณอย่างที่3นะคะ ที่แสดงถึงเราขาดวิตามินก็คือสัญญาณของโรคปากนกกระจอกค่ะ โรคปากนกกระจอกเนี่ยจะเป็นโรคที่เกิดแผลบริเวณริมปากนะคะ บริเวณที่อยู่ก็คือริมๆตรงมุมปากค่ะ ก็จะมีอาการเจ็บนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นสัญญาณเตือนของร่างกายขาดวิตามิน B ค่ะ โดยเฉพาะวิตามิน B2 นะคะ กลุ่มนี้นะคะ หากเรามีอาการเป็นโรคปากนกกระจอกเนี่ย ควรจะรีบทานในเรื่องของข้าวกล้องนะคะ ข้าวซ้อมมือ ถั่วเมล็ดพืช แล้วก็ผักใบเขียวเข้มค่ะ พวกนี้ก็จะช่วยป้องกันนะคะ การขาดวิตามิน B แล้วก็เนื้อสัตว์ก็จะมีวิตามิน B ด้วยเช่นกันค่ะ และสัญญาณที่4นะคะก็คือโรคผิวหนังอักเสบแล้วก็รังแคค่ะ โรคนี้นะคะหลายๆท่านจะเรียกว่าโรคเซบเดิมนะคะ อาการของผิวหนังอักเสบเนี่ยสามารถเจอได้นะคะ อาจจะไม่รุนแรงนะคะ ก็จะเป็นสัญญาณของการขาดสังกะสีแล้วก็วิตามิน B3 วิตามิน B2 แล้วก็วิตามิน B6 ค่ะ เราควรรับประทานอะไรนะคะ อย่างเช่นเราควรรับประทานพวกโฮแกรนนะคะ เนื้อสัตว์เครื่องในสัตว์ผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ ผักใบเขียว แล้วก็เป็นพวกมันเทศมันญี่ปุ่นข้าวโพด พวกนี้จะมีวิตามิน B สูงนะคะ แล้วก็มีในกลุ่มของวิตามิน B6 สูงเช่นกันค่ะ สำหรับธาตุสังกะสีนะคะ เราควรรับประทานกลุ่มไหนก็คือจะอยู่ในกลุ่มอาหารทะเลค่ะ ก็จะมีสังกะสีเยอะเช่นหอยนางรมนะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆ ถั่วผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ ธัญพืช ไม่ขัดสีก็จะมีสังกะสีสูงเช่นกันค่ะ แล้วสัญญาณสุดท้ายนะคะ ก็คือกลุ่มอาการมองไม่เห็นในตอนกลางคืนนะคะ ก็อย่างเช่น เอ๊ะ ทำไมรู้สึกตาพร่ามองไม่ชัดเลยนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นอาการของการขาดวิตามิน A ค่ะ ก็จะทำให้เรามีตาพร่ามัว นอกจากนี้นะคะ เราจะพบว่าคนที่ขาดวิตามิน A เนี่ย อาจจะเกิดภาวะต้อลมได้เช่นกัน หรือจะเกิดจากคนหรือเด็กนะคะ วัยเรียนเนี่ย ที่ปัจจุบันมีการใช้คอมพิวเตอร์เยอะๆนะคะ ก็จะมีอาการเกิดอาการตาแห้งแสบตา แล้วก็อาการตาลาได้นะคะ ปัจจุบันเราจะมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างนะคะ ว่าเราจะป้องกันตนเองไม่ให้ขาดวิตามิน A ก็คือรับประทานกลุ่มในเรื่องของอาหารที่มีน้ำมันตับปลานะคะ เนื้อสัตว์ไข่ ผลิตภัณฑ์จากนม ผักใบเขียวเข้มนะคะ โดยเฉพาะผักที่มีสีเหลืองหรือว่าสีส้ม เช่นอะไรบ้าง ตำลึง ผักบุ้งนะคะ ฟักทอง มันเหลือง มะละกอสุกนะคะ พวกแครอทพวกนี้ ก็จะทำให้เราได้รับสารอาหารแล้วก็วิตามินอย่างครบถ้วนนะคะ จริงๆแล้วสัญญาณเตือนข้างต้นที่อาจารย์แนะนำไปเนี่ย บ่งบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยขาดวิตามินนะคะ แล้วก็แร่ธาตุที่ไม่เพียงพอ ถึงแม้ว่าร่างกายนะคะของเราเนี่ยอาจจะต้องการวิตามินที่ไม่ได้สูงมาก แต่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่ามันมีความสำคัญ ดังนั้นการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันก็คือการขาดวิตามินเนี่ยทำให้เกิดโรคได้เช่นกัน วันนี้รายการรักไม่รู้โรยนะคะ ได้หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามแสดงความคิดเห็นได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้นะคะ ดิฉันนิตยาศรีบรมและทีมงาน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ